ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ขณะที่ ได้น้อม ระลึก กราบคุณของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ก็ได้น้อม ระลึกเรื่องการทำความดี ทำความดีนั้น ความจริง ก็ไม่ต้องอับอายใคร ไม่ต้องรู้สึก ระมัดระวังเพราะทำความดีก็เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แต่ด้วย กาลเวลา ที่มีสภาพ ความเข้าถึง ความเข้าใจ ไม่สามารถจะให้เท่าเทียมกัน ก็จำเป็นอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันแบบนี้ เราจะต้องน้อมระลึก คุณธรรมความดี ยก นำไว้ เอาไว้ในใจซึ่งเราไม่สามารถที่จะนำออก มาประกาศมาบอกกล่าว ผิดถูก ชอบชั่วดีต่างๆ เนื่องจากสิ่งที่ เราต้องเก็บความดีงามเข้าไปไว้ในใจและก็เทิดทูน สิ่งที่เป็นเส้นทางแห่งคุณงามความดี ก็จะต้องมีการระลึกระมัดระวัง ก็ควรจะเก็บส่วนใหญ่ เอาไว้ในใจเนื่องจาก สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีเฉพาะ คณะกัลยาณมิตร ที่พอจะควบคุม สิ่งที่อยู่ภายใน ไม่ให้ ไปสู่สิ่งภายนอก เนื่องจากความดี ก็มีโทษมีภัย เหมือนกันในยุคปัจจุบันแบบนี้ ก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องเก็บรักษาความดี และก็ระมัดระวังพฤติกรรมของการทำดี ในพระรัตนตรัยซึ่งจะประกอบไปด้วยนามธรรมต่างๆรูปธรรมก็อยู่ในกฎเกณฑ์ในขอบเขตของกฎหมาย และศีลธรรม แต่สิ่งที่เป็นความดีอันยิ่งใหญ่ก็เป็นเรื่องภายในใจ ซึ่งจะเรียนรู้เรื่องสัจจะความเป็นจริง ก็ยากเหลือเกินที่จะนำมาสู่เปิดเผยให้พวกเรา ได้เข้าใจและก็เท่าเทียมกัน จึงต้องเก็บรักษาความดีงาม ในสิ่งที่เป็นตัวตน ของผู้ที่เก็บรักษานั้น ก็สำรวมกายวาจาใจ อะไรที่เกิดขึ้นเป็นไปทำให้เกิดความแตกแยกแข่งขัน ทะเลาะเบาะแว้ง นั่นหมายถึงความ ขาดตกบกพร่อง ช่วงชิงเป็นกระแสโลกเสียส่วนใหญ่ ซึ่งมีการประทุษร้ายกันด้วยความคิดด้วยคำพูด ด้วยการกระทำเพื่อก่อประโยชน์ตนทางเดียว ไม่ได้น้อมประโยชน์ท่านทำให้พวกเรา ที่มุ่งมั่นรักษาพระธรรมคำสอน ก็จะไม่ส่งเสริมเรื่อง นำไปสู่ความแตกแยก นะแต่ทำให้สังคมต่างๆนะเกิดความเศร้าหมองอับเฉากัน การที่เรา ได้ยินได้ฟังสืบมาในอดีตเราจะได้ยินคำว่าสังคายนา นั่นหมายถึงการประชุมหมู่คณะสงฆ์ที่มีความรู้ ความเข้าใจในหลักพระธรรมคำสอน ทั้งปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท แต่ในยุคปัจจุบันเราจะเห็นการโต้ตอบแข่งขันถกเถียงกัน เป็นเรื่องที่เรารู้สึก มิควรอย่างยิ่งที่เรา จะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่อง เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดคุณแต่ประการใดเท่าที่เราได้น้อมระลึก จากการได้ยินจากการได้เห็นต่างๆก็มีโทษมีภัยมากทีเดียว ถ้าเราจะน้อมสิ่งที่เป็น นามธรรมซึ่งจับต้องด้วยความคิดก็ไม่ได้ ด้วยความทรงจำก็ไม่ได้ แต่จะต้องมีการเรียนรู้มีการฝึกอบรม และมีความเข้าใจเข้าถึงกระแสแห่งความเป็นจริง ต่างๆกระแสต่างๆที่เรา ได้เห็นได้ยินแล้ว น่าสลดสังเวชใจ เพราะว่าทำไมพวกเราพุทธบริษัทสี่จึงทะเลาะเบาะแว้งเอาชนะ กันและกันด้วย การ ปรุงแต่งด้วยการ กำกับต่างๆแต่สิ่งที่เราได้เห็น ความเป็นจริงนั้น ความดีงาม ถ้าเราฝึกฝนตนเราก็จะได้ความดีงาม เข้าไปในจิตในใจของเรา โดยที่เราไม่ต้องประกาศไม่ต้องบอก ไม่ต้องมีการประทุษร้ายผู้อื่น แต่เราจะใช้สิ่งที่เป็น ศีลสมาธิปัญญาในการเรียนรู้ ในการพิจารณา กายวาจาใจของเรา การที่เรา สร้างกุศลนั้น ก็จะประกอบไปด้วย คำพูดที่ดี การกระทำที่ดีงามเกิดประโยชน์ตนเกิดประโยชน์ท่าน สิ่งที่เราลึกซึ้งเข้าไปก็เป็นเรื่องใจ เรื่องนามธรรมที่เกิดความรู้สึก ควบคุมตนเองหรือไม่ สิ่งใดก็ตามที่นำไปสู่ความแตกแยกเท่าที่เราน้อม ดูก็ปรากฏว่า สิ่งที่แสดงออกก็เป็นเรื่องตัวเรื่องตนกันเป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่เรื่องสิ่งที่สง่างามประการใด ถ้าหากว่าเราจะน้อม คุณธรรมความดีนั้นเราก็จะเก็บรายละเอียดอันปราณีตเข้าไปไว้ในใจของเรา และไม่ประสงค์จะให้เกิดความแตกแยกประการใด ผู้พูดเคยได้กล่าว สืบเนื่องมานาน ว่ามิจฉาก็ดีสัมมาก็ดี ทำไมผู้พูดจึงไม่ลงโทษคำว่ามิจฉา ไม่ดีอย่างไร หรือสัมมาไม่ดีหรือดีอย่างไร เราจะเน้นเรื่อง ความไม่แตกแยกเป็นเรื่องสำคัญ ของการฝึกตนฝึกใจเพื่อจะให้เห็นสภาวะของใจเป็นทุกข์ และเราก็อาศัยประโยชน์ จากแรงกระทบจากมิจฉาทิฏฐินั้น ไปเรียนรู้ตัวตนของเราว่าใจของเราเป็นทุกข์อาการใจทุกข์เป็นอย่างไร เมื่อเรามีการเรียนรู้จากที่เกิดขึ้นเฉพาะตัวเฉพาะตน แรงกระทบกระทั่งกันก็เป็นสัมมามิจฉานั้น ก็เป็นเหตุทำให้เรา เห็นคุณเห็นประโยชน์ของแรงกระทบกระทั่ง จึงไม่มีการลงโทษในเรื่องภายใน ซึ่งจะประกอบไปด้วยกายวาจา ใจของเรา แต่สิ่งที่เป็นด้านกฎหมายและศีลธรรมก็ว่ากันไป นะแต่หากว่ามีเรื่องผิดต่อกฎหมายก็ดำเนินไปตามหน้าที่ทางกฎหมาย แต่สิ่งที่เรา ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องนะล่วงเกินจาบจ้วงกันไม่ผิดกฎหมายแล้ว เราก็จะระลึกเรื่องศีลธรรม ซึ่งพระธรรมคำสอน จะได้สอนให้พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่นั้น มีการเรียนรู้แล้วก็มีการสะสม การสะสมความดีต่างๆเราจะน้อมเข้าหาตัวตนของเรา ว่าสิ่งที่เรากระทำความดีนั้นเรายังมีหวังผลประโยชน์ปรารถนาจะให้ ตนนั้นเป็นผู้ที่ดีกว่าผู้อื่น ตนนั้นเป็นผู้ที่รักษาสิ่งที่เป็นคุณงามความดี หรือตนนั้นเป็นผู้ที่ชนะผู้อื่น จากการที่มีการกระทำหรือประกอบไปด้วยกายวาจา แต่สิ่งที่เราได้น้อม ต่างๆเหล่านี้ ไม่ได้เกิดโทษไม่ได้เกิดคุณ แต่ประการใด แต่จะเกิดโทษเสียมากกว่า จึงได้มีการน้อมเตือนตนว่าอะไรที่เป็นของปราณีตของ ที่เรายกย่องเทิดทูน เคารพกราบไหว้เราจะต้อง ระมัดระวังอย่างยิ่งไม่นำของที่ ปราณีตลงมาเล่นลงมาทำลายกัน สิ่งที่เราเห็นก็คือความแตกแยกซึ่งเป็นที่น่าละอายมากเหลือเกิน ที่เราเป็น พุทธบริษัทสี่แล้วมี การกระทำว่าเรานั้นถูกต้องเรานั้นมีเหตุผลมีความรู้ ต่างๆนานากัน จึงได้มีการสงวน คุณธรรมความดี เพื่อจะให้ เรานั้นมีการเรียนรู้ จากภาควิชาการและไปสู่การประพฤติปฏิบัติตน มีการสำรวมกายวาจาใจ ของเรา การที่เราสำรวมกายวาจาใจนั้น ก็จะทำให้ไม่เกิดโทษเกิดภัยต่อผู้อื่นแล้วก็ต่อตนอีกด้วย เพราะสิ่งที่เรา ได้น้อมพื้นฐานง่ายๆ ทำอย่างไรถ้าเราจะประคับประคอง เป็นเบื้องต้นได้ดีเราก็จะต้อง ไม่นำตัวของเราไปสู่การจาบจ้วง ปรุงแต่ง ผู้อื่นเนื่องจากมนุษย์เราต้องยอมรับเหมือนกัน ว่าการที่เราเกิดมาในยุคปัจจุบันก็เป็นเรื่อง ความไม่รู้กันอยู่แล้ว ด้วยเหตุต่างๆของความไม่รู้ ก็จะคิดนึกปรุงแต่ง สร้างพฤติกรรมของตนเพื่อจะให้เข้าใจ ว่าตนนั้นกระทำถูกที่สุดแล้ว แต่ในความเป็นจริงในวิธีการเรียนรู้พระธรรมคำสอนการออกจากทุกข์นั้น เป็นหัวใจเป็นหลักของพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว แต่เมื่อเรารู้และเข้าใจเหล่านี้ เราก็ต้องพัฒนาตนจนสามารถ แยกแยะผิดชอบชั่วดี แล้วก็นำไปสู่การเทิดทูนจะไม่นำสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน มาทำร้าย และก็เอามายกเปรียบเทียบสูงต่ำประการใด สิ่งเหล่านี้ควรจะเทิดทูนควรจะสนองตอบก็คือการระลึกระมัดระวัง การที่เราได้มีโอกาสเสวนาประชุมกัน ก็ขอให้เป็นเรื่องราวที่อยู่ในกรอบในขอบเขต ไม่ได้เป็นเรื่องถกเถียงประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ตามที่เราได้เห็นได้ยิน ได้ปรากฏ กันอย่างมากมายในยุคปัจจุบันแบบนี้ จึงเป็นเครื่องตักเตือนตัวเรา เราก็มองดู เปรียบเสมือน มนุษย์เราใช้ชีวิต3วัย เยาว์วัยท่ามกลางสู่บั้นปลาย เมื่อเราเริ่มศึกษาเรียนรู้พระธรรมจนมีความมั่นใจว่าเรานั้น เป็นผู้ที่มีความเข้าถึง แต่ความจริงการเข้าถึงจะไม่มีการประทุษร้ายซึ่งกันและกัน มีแต่จิตใจที่ดีงามมีแต่ความเมตตา มีแต่การควบคุมสิ่งที่ ไปสู่การทำร้ายให้เกิดความแตกแยกจะไม่เกิดขึ้น และจะไม่กระทำเพราะมีการยั้งคิด มีการตักเตือนตัวเอง แม้แต่เรื่องการใช้ชีวิตในการครองเรือน ก็ต้องมีการควบคุมตนเอง สามีภรรยาลูกหลานบริวารปู่ย่าตายาย ก็ต้องมีการระลึกมีการระมัดระวังมีการควบคุม มีการอ่อนน้อมสัมมาคารวะต่อกัน การที่เราร่วงเกินต่างๆถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ที่มีความรู้ดี และมีความเข้าใจดีแล้วก็ตาม การที่เราไปจับจ้วงต่างๆนานานั้น ก็แสดงถึงเรานำไปสู่ความแตกแยก ไม่ได้มีผลดีในเรื่อง ต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราจะให้ มีความ เสวนากันก็ขอให้เป็นเฉพาะเป็นเรื่องราวเฉพาะตัวเฉพาะตน แล้วก็เพื่อจะมีการเสริมสร้างทำความเข้าใจ นะซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าเรามีโอกาสน้อม ได้ดูได้เห็นสิ่งเหล่านี้ เราก็ต้องน้อมสู่การยับยั้งสู่การแก้ไข สิ่งที่เป็นไปตามความจริงที่เราปรากฏกัน ไม่ได้มีความสดชื่นเบิกบาน การได้เห็น การที่ได้ยินสาระต่างๆก็เหมือนเด็กๆเยาว์วัยทะเลาะเบาะแว้งขุ่นเคืองเอาชนะซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นท่ามกลางก็จะหมกมุ่นแต่เรื่องการพัฒนา ฝึกฝนอบรมตนจนเข้าถึงจนมีความสำเร็จ กายวาจาใจ เมื่อมีผลสำเร็จสู่บั้นปลายก็จะเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอย่างแน่นอน และก็จะไม่ นำเสนอเพื่อ เป็นการจาบจ้วงปรามาสผู้อื่น อีกด้วย นั้นพวกเราที่ยึดหลักในพระรัตนตรัย ก็จะต้องระลึกเสมอเหมือนกัน เราจะไม่นำกายวาจาใจของเรา ไปสู่ความแตกแยกซึ่งกันและกัน ไปสู่การเอาชนะกัน แล้วก็ขาดความเมตตาต่อกัน และอ้างเหตุต่างๆนั่นหมายถึง เหตุผลตนนั้นย่อมถูกต้องเสมอเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างมีความเห็นซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากก็มีความเห็น ก็แสดงถึงตัวตนของเรา ยึดมั่นถือมั่น ถ้าหากว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นเราจะน้อมสิ่งที่ควรและไม่ควร อะไรที่เป็นประโยชน์ก็จะได้พูดไป อะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ควรจะพูดออกไป เพราะมันเหมือนกับการ ชอบเล่นชอบทะเลาะชอบแสดงตัว ว่ามีความรู้ความเข้าใจต่างๆนานาเหล่านี้ ตามอดีตที่เราใช้ชีวิตกันในสมัยตอนที่เราเยาว์วัยในกระแสโลก เราก็จะเห็นการที่หลุดต่างๆ ของญาติสนิทมิตรสหายตอนเยาว์วัย ขาดการเรียนรู้ขาดการควบคุมเพื่อจะมีการเข้าถึง กระแสกายวาจาใจ จึงมีการคิดอย่างไรก็ทำอย่างนั้น แล้วก็มีความพึงพอใจเกิดขึ้นเมื่อเราเป็นผู้ที่สามารถ เป็นผู้ชนะได้ ผู้แพ้ก็เศร้าหมองผู้ชนะก็ดีอกดีใจ แต่สิ่งทั้งสองอย่างนี้เรียกว่าความแตกแยก ไม่ควรที่จะนำออกไปสู่สิ่งที่เกิดความแตกแยก ทำให้เกิดขาดที่พึ่ง ในหลักเกณฑ์ต่างๆ เพราะการที่เข้าถึงกระแสต่างๆนั้น ก็จะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะท่านหนึ่งท่านใดที่มีความรู้แนวทาง ปริยัติธรรมก็นำเสนอทางปริยัติ ในการเรียนรู้ต่างๆสำหรับท่านที่เรียนรู้จากการฝึกควบคุมตนเอง ก็จะมีการพูดจาส่วนที่ควบคุมตัวเอง เกิดอะไรบ้าง ในส่วนที่สามารถมีสติและเข้าถึงทุกข์และการดับทุกข์นั้น ก็จะต้องหาจังหวะเหมาะสมในการที่แลกเปลี่ยนเสวนากัน เนื่องจากสิ่งที่ เรารู้เราเข้าถึงก็จะไม่เท่าเทียมกัน แต่สิ่งสำคัญอย่างยิ่งจะต้องมี การเก็บเอาไว้ในใจ ไม่ต้องนำไปสู่การแข่งขันและประทุษร้าย ต่อกันและกัน ดังนั้นพวกเราที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังเรื่องราวต่างๆของสังคมโลกยุคปัจจุบัน ที่เราเคยได้ยินพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายของเรา จะตักเตือนเราเสมอว่าเรื่องในห้ามออก เรื่องนอกห้ามเข้า แต่เรากลับได้เห็นยุคปัจจุบัน นำเรื่องภายใน มาทะเลาะเบาะแว้งมาท้าลบท้าตี เพื่อต้องการเป็นผู้ชนะซึ่งกันและกัน นั่นหมายถึงนำเรื่องภายในประจานไปสู่สิ่งภายนอก ว่าที่ปรากฏนั้น มี ตัวมีตนสูง ประสงค์จะเป็นผู้ชนะเป็นผู้ที่ปรารถนาดี กันทั้งนั้น ในสมัยอดีตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะเดินหนี จะไม่พูดด้วยจะไม่เสวนาด้วย เนื่องจาก ยังเยาว์วัยยังเป็นผู้ที่ต้องเรียนรู้การควบคุมตนเอง อยู่เพราะนั้น จะให้มีการฝึกอบรมฝึกฝนตน จะไม่ยอมพูดจาด้วย เพราะสมัยใหม่เป็นเอกราช สามารถที่จะสืบทอดออกไปโดยขาดการยับยั้งขาดการควบคุมกายวาจาใจตนเอง คิดว่าเข้าใจเข้าถึงจึงได้มีโอกาสจาบจ้วง ล่วงเกินอย่างรุนแรงที่เรา ได้ปรากฏภาพปรากฏเสียงกัน สิ่งเหล่านี้เป็นที่น่าละอายต่อมวลพุทธบริษัทสี่อย่างมาก เพราะนั้นการที่เรา ประพฤติปฏิบัติในพระธรรมคำสอนก็จะต้องเก็บ ความรู้ความเข้าใจเอาไว้ภายในเป็นส่วนใหญ่ จะไม่นำของสูงลงมาเล่นลงมาจาบจ้วงกัน สิ่งที่เป็นความสุขเมื่อเข้าถึงก็จะได้ทาง จากการพูดจากันในวงที่เรียนรู้แคบๆวงสั้นๆ การออกจากทุกข์ก็เป็นเรื่องปราณีตเกินไป จะนำมาให้พูดจากันในที่โล่งแจ้ง ก็ไม่เหมาะสมเท่าที่เราได้น้อมพิจารณาดูกัน เนื่องจากวันนี้ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี มอบให้พวกเราทั้งหลายจงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ